งานแสดง เทศกาลไฟกรุงเทพนะครับ วันที่2นะครับสะพานพุทธ ตัวแสงสี บรรยากาศคึกคักครับ วันนี้มาไม่ทันจุดพลุนะครับพลุจุดไปแล้วครับวันนี้ได้ชมแสงสี แสงสีประกอบดนตรีนะครับ สะพานพุทธ งานเทศกาลไฟกรุงเทพ แสงสีบนสะพานพุทธนะครับดูสวยงามนะครับ ริมน้ำฝั่งโน้นจะเป็นสกายวอล์กเดิน ได้ตลอดทางนะทางโน้น นะครับ หน้าน้ำแถวนี้ประดับไฟสวยนะครับแถวไปข้างหน้าก็วัด อรุณนะครับตรงนั้นไฟสวยสีฟ้าสว่างสว่างข้างหน้านะครับ เลยไปเขาก็จะตรงวัดอรุณนะครับ ในเรือร้านอาหารแบบนี้ ให้ชมบรรยากาศกับงานแสงสี สะพานพุทธนะครับ ส่วนข้างบนนี้บนตลาดยอดพิมานนี้ก็จะมีนิทรรศการนะครับ ให้ชมบรรยากาศ จะมาถ่ายรูปกันเยอะครับข้างบนนี้เป็นตลาดยอดพิมานนะครับ ยอดพิมานริเวอร์วอล์กนะครับข้างบนนี้นะครับ บรรยากาศคึกคืนครับ ช่วงนี้เรือ ลอดใต้สะพานได้นะครับช่วงจังหวะน้ำลงนะครับจะมีเรือสำราญหลังคาสูงๆก็ลอดใต้สะพานได้ มีโอกาสก็มาชมกันได้นะครับ ใครอยู่ใกล้ๆนะครับถ้าอยู่ ไกลๆก็ ติดตามช่องsom a2mนะครับจะถ่ายมาให้ชม แล้วชอบก็กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ